สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ตามรอยพระมงคลเทพมุนี ตอนที่ 5
ขอความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พระธรรมทายาททุกรูป พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน ได้ทำโรงงานได้สร้างโรงงานทำวิชาและได้ทำวิชาธรรมกายคือสมาธิชั้นสูง พูดกันง่ายๆว่าเป็นอย่างนั้น ทำวิชาตลอด แบ่งเป็นผลัดแบ่งเป็นทีม ทั้งสองทีมเพื่อช่วยประเทศชาติ ช่วยโลกมนุษย์แก้ไขปัญหาต่างๆเป็นต้นว่า ฝนไม่ตกก็ทำให้ตกฝนตกมากก็ทำให้น้อยเป็นต้น ช่วยได้ในหลายๆเรื่อง เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองได้บังเกิด ขึ้น ความทุกข์ยากลำบากในเรื่องของอาหาร มันก็บังเกิดขึ้นข้าวยากหมากแพง แม่ชีก็มาบอกพระเดชพระคุณหลวงปู่ว่าหลวงพ่อเจ้าขา ข้าวหมดแล้วเจ้าค่ะ ท่านก็นิ่งๆนิ่งๆของท่านนี่ก็หมายถึงว่าทำสอดใจเข้ามาในกลางของกลางพระธรรมกาย แล้วก็ตอบว่าเดี๋ยวมา ด้วยบุญของท่าน ด้วยบุญของท่านด้วยวิชาธรรมกายของท่านอย่างบุญของท่านเราก็มาดูถึงคราวที่ท่านทำสิ่งที่ทำได้ยากคือ มาอยู่วัดพระเชตุพน บิณฑบาตวันแรกไม่ได้อะไรเลยวันที่สองไม่ได้อะไรเลยวันที่สามได้ข้าวมาหนึ่งทัพพีได้กล้วยมาใบหนึ่ง ท่านหิว แต่ท่านก็ยังแบ่งข้าวนั้นให้แก่สุนัขแม่ลูกอ่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ให้ในสิ่งที่ให้ได้ยากทำในสิ่งที่ทำได้ยาก เสียสละในสิ่งที่บุคคลอื่นเสียสละได้ยากย่อมได้สิ่ง ในสิ่งที่คนอื่นได้ยาก เมื่อท่านบอกกับแม่ชีไปว่าเดี๋ยวมานะด้วยบุญของท่าน ทำให้คนทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่รู้จัก กับท่านดีมีความเคารพเลื่อมใส ท่าน ก็ชวนกันนะว่าเอ้าไปทอดพระป่าไหม พระป่าที่ไหนทอดพระป่าหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อวัดปากน้ำ เขาก็ตกลงกัน ซึ่งในยุคนั้นห้ามเคลื่อนย้ายเสบียงอาหาร เขาก็เอาข้าวนั้นไว้ใต้ท้องเรือเอากล้วยเอาอ้อยปิด ไว้ข้างบนแล้วก็ทอ มาสมัยนั้น เมื่อทอมาผ่านด่านทางราชการเขาก็ขอตรวจดู เปิดมาดูก็ อ๋อมีแต่กล้วยกับอ้อยเอาไปได้ และในที่สุดเรือนั้นก็ไปถึงวัดปากน้ำ แม่ชีที่ดูแลเรื่องของ งานครัวก็มาบอกว่า หลวงพ่อเจ้าขาข้าวมาแล้วเจ้าค่ะหลวงปู่ก็ ซึ่งในสมัยสงครามโลกนั้นเป็นวิกฤตที่สำคัญทีเดียว ท่านได้ให้คุณยายไปดูว่า ลูกจันไปดูสิ ลูกระเบิดสองลูกเนี่ยมันจะมาทิ้งเมืองไทยเนี่ยมันเป็นอย่างไร คุณยายก็นั่งเข้าที่เข้าวิชาธรรมกาย ไปดูแล้วก็บอกว่า ตุ๊กตุนตุ๊กตาไม่มีเหลือเลยเจ้าค่ะ และให้ไปดูซิว่าใครเป็นคนใช้ให้มาทิ้งโดยวิธีการใดมาทิ้งเวลาไหน ทำไมจึงต้องเอามาทิ้งอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดก็ต้องยกไว้ก่อน ซึ่งในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั้นมีความทุกข์ยากลำบากมากน้ำก็ท่วม ท่านต้องมาทำสะพานเดินเอง ในสมัยนั้น อาหารขาดแคลนมาก พอดีที่วัดปากน้ำนั้นมีมะละกออยู่ ก็กินกันแต่มะละกอดอง กับเต้าหู้ยี้ ถวายพระกินกับข้าวต้มอย่างนั้นเอง ด้วยความลำบาก หลวงปู่ก็บอกกับอุปถากว่ายูน7 วันนี้รู้เรื่อง7 วันนี้เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากลับบ้านไป ถ้าหลวงพ่อตาย เองกลับมาเผาถ้าไม่ตายเองกลับมาอยู่ แต่ลุงประยูรนั้นแกก็เชื่อมั่นในพระเดชพระคุณหลวงปู่ เชื่อมั่นในวิชาธรรมกายท่านแกก็ไม่หนีไปไหน หลวงปู่มอบหมายให้ทำบัญชีแกก็ทำบัญชีไประเบิดลงตุ้มตุ้มตุ้มแกก็ไม่หวั่นไหวเพราะเชื่อว่าระเบิดทำอันตรายไม่ได้ ส่วนใครจะกลับบ้านเชิญยกเว้น ผู้ที่ทำวิชา ธรรมกายหรือทำสมาธิชั้นสูง ให้อยู่ทำสมาธิ และในที่สุด ระเบิดปรมาณูก็ไม่ลงในเมืองไทย ก็ไปลงที่โน่นฮิโรชิมาและนางาซากิ ก็จะขออุปมาว่าเมื่อทำวิชาแล้วเนี่ย หนึ่งมันเป็นบาปของเขาเอง ในวิชาทำกายได้เป็นบาปของเขาด้วยยกตัวอย่าง อายตนะแปลว่าดึงดูดแปลว่าบ่อเกิด ใจของชาวญี่ปุ่นยกตัวอย่าง อายตนะแปลว่าดึงดูดหรือแปลว่าบ่อเกิดตาดึงดูดรูปหูดึงดูดเสียงจมูกดึงดูดกลิ่นลิ้นดึงดูดรสกายดึงดูดสัมผัสใจดึงดูดธรรมารมณ์ คนที่เต็มไปด้วยความหมองด้วยความโกรธ คือชาวญี่ปุ่นนั้นโกรธสาปแช่งด่า อเมริกาด้วยความโกรธด้วยความแค้น ความดำหรือความหมองหรือความโกรธนั้นก็จะดึงดูดจึงดึงดูดเอาระเบิดปรมาณูนั้นไป เหมือนคนที่ไปเที่ยวบาร์หรือเที่ยวคลับเนี่ย ไปเที่ยวแล้วเมาอาละวาดล้มโต๊ะ เกิด ทะเลาะวิวาทในที่สุดก็ดึงดูดอะไรดึงดูด มีดดึงดูดขวดดึงดูด กำปั้นไป อย่างนี้ แต่ว่าคนไทยนั้น มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็ไม่สามารถที่จะดูดระเบิดมาได้ ด้วยการทำวิชาทำให้จิตใจของคนไทยนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตานี่ขออุปมาอุปไมยอย่างนี้ และวิชาธรรมกายจึงเป็นวิชาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ในยุคของหลวงปู่นั้นมีพระของขวัญสร้างพระของขวัญรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามพระของขวัญเป็นที่ โด่งดังมากมีชื่อเสียงที่โด่งดังมาก คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่สอนภาวนาไปนะ คำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่บอกแล้ว สมณะหยุดสมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ให้นัยยะว่าสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดหมายความว่าองคุลิมาน เป็นเรื่องในครั้งพุทธกาลองคุลิมาน ต้องการเป็นเจ้าโลกคือ เรียนไปกับวิชาเรียนวิชากับอาจารย์ของท่านอาจารย์ทิสาปาโมกข์ขององคุลิมานเรียนไปถึงชั้นหนึ่งแล้ว เรียนในระดับหนึ่งอาจารย์บอกว่าถ้าอยากจะเป็นเจ้าโลกจะต้องเอานิ้วคนมาพันนิ้ว องคุลิมาน คิดว่าเราจะเป็นเจ้าโลก ก็จำเป็นต้องฆ่าคนก็ต้องฆ่าแต่ก็เสียใจแต่ในที่สุดก็ฆ่าคนฆ่ามาได้999คน วันนั้นจะครบ 1,000 ประชาชนทั้งหลายก็ไปฟ้องพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ยกทัพมาปราบแม่องคุลิมานก็รู้ข่าวก็รีบมาบอกองคุลิมานให้หนีไป แต่องคุลิมานนั้น ไม่คิดว่าเป็นแม่เป็นพ่อเป็นใครละจะฆ่าอย่างเดียวให้ได้ครบ 1,000 ให้ได้จะเป็นเจ้าโลกให้ได้บาปในตัวหนามาก พระพุทธเจ้ารู้ด้วยญาณ ก็เลยคิดว่าองคุลิมานนี้เป็นพระอสีติมหาสาวกองค์ที่80ถ้าปล่อยให้ฆ่าแม่เป็นอันตรายกรรมแล้วไม่บรรลุธรรม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยต้องไปก่อน ไปโปรดองคุลิมานก่อน เมื่อไปถึงแล้วองคุลิมานเห็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่ โอ้โหลักษณะงามจริงนิ้วนี่งามจริงเราเป็นเจ้าโลกแน่ ก็วิ่งไล่ ไล่ฟันพระพุทธเจ้าจีทีเดียวพระพุทธเจ้าก็พรืด พอใกล้จะถึงก็พรืดไป1 วาใกล้จะถึงก็พรืดไป2 วาใกล้จะถึงก็พรืด4 วา6 วา8 4 วา6 วา12 วา32 วาองคุลิมานเหนื่อย ไม่ไหวเราไม่ได้เป็นเจ้าโลกแน่นี่เขาเป็นเจ้าโลกก่อนเรา เลยเปล่งเสียงว่าสมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ทรงให้นัยยะว่าเราหยุดแล้วท่าน ยังไม่หยุด ความหมายเนี่ย คำว่าหยุดของพระองค์เนี่ย องคุลิมานก็บอกว่าสมณะยังเดินอยู่จะหยุดได้อย่างไรความหมายของคำว่าหยุด พระองค์ไม่ได้หมายถึงว่าหยุดเดิน ไม่ได้หมายถึงว่าหยุดเคลื่อนไหวแต่คำว่าหยุดนี้หมายถึงหยุด ใจเข้าถึงธรรมะเข้าถึงความเป็นพระพุทธเจ้าภายใน คำว่าหยุดนี้มี3ระดับคือ1หยุดการเคลื่อนไหว ทางร่างกาย2หยุดการทำบาปทางกายทางวาจา แต่ความหมายที่สูงสุดก็คือหยุดใจ ใจนั้นหยุดเมื่อใจหยุดแล้วเข้าถึงพระธรรมกายเพราะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่สอนว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายความว่าเมื่อใจหยุดถูกส่วนเข้าก็จะเข้าถึงดวงธรรมเข้าถึงพระธรรมกายอย่างนี้ เป็นนัยยะที่ถูกต้อง ท่านสอนให้ลูกศิษย์นั้นทำให้หยุด หยุดเท่านั้นเป็นตัวสำเร็จเรื่องอื่นไม่ต้องพูดมากนักใหญ่โตมโหฬาร หยุดให้ได้ซะก่อนเมื่อหยุดแล้วจึงรู้ว่าอ๋อ พระพุทธศาสนาถูกส่วนอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านเลยสอนว่าให้ทานรักษาศีลนั้นยังไกลกว่า หยุดนั่นใกล้นิพพานนัก จะสร้างโบสถ์วิหารการเรียนให้สูงโกฏยังไงก็ไม่เท่าพิจารณา ความไม่เที่ยงยักเยื้องแปรผันของเบญจขันธ์ร่างกายว่าไม่เที่ยงยักเยื้องแปรผันอย่างนี้บุญมากกว่าหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราทำทานก็ไปสวรรค์รักษาศีลไปสวรรค์ไปพรหม แต่ทำใจให้หยุดนี้ไปนิพพาน หมายถึงอย่างไร สร้างโบสถ์สร้างวิหารการประเรียนให้สูงโกฏยังไงก็ไม่เท่า พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงยักเยื้องแปรผันของเบญจขันธ์ร่างกายก็หมายความว่าแม้เราจะสร้างโบสถ์ ใหญ่ยังไงกว้างยังไงสูงยังไงก็ตาม แต่บุญนั้นไม่เท่าบุญที่เห็นอนิจจสัญญาเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวโดยพระเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรสองพระสูตรว่า ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานพึงหวังผลร้อยเท่าให้ทานกับมนุษย์ทุศีลพึงหวังผลพันเท่า ให้ทานกับมนุษย์ผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์พึงหวังผลแสนเท่าให้ทานกับนักบวชนอกพระพุทธศาสนาพึงหวังผลแสนโกฏเท่าถวายทานแด่พระโสดาบันได้ผลไม่ต้องนับ อีกพระสูตรหนึ่งก็ตรัสว่า ถวายทานแด่พระโสดาบัน100ไม่เท่าพระสกิทาคามีองค์เดียวถวายทานพระสกิทาคามี100ไม่เท่าพระอนาคถวายทานพระอนาคามีองค์เดียวถวายทานพระอนาคามี100ไม่เท่าถวายทานพระอรหันต์เพียงองค์เดียว ถวายทานพระอรหันต์100ไม่เท่าถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า100ไม่เท่าถวายทานแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ถวายทานแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เท่าถวายสังฆทานโดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ถวายสังฆทานโดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขไม่เท่ากับบุญที่สร้างวิหารทานเพื่อภิกษุผู้จรมาจากทิศทั้งสี่ สร้างวิหารทานเพื่อภิกษุผู้จรมาจากทิศทั้งสี่บุญไม่เท่าการถึงไตรสรณคม บุญถึงไตรสรณคมไม่เท่าบุญที่เกิดจากการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นั้นไม่เท่าบุญที่เกิดขึ้นจากการแผ่เมตตาเพียงชั่ว สูดดมของหอมแผ่เมตตาเพียงชั่วสูดดมของหอมบุญนั้นไม่เท่าการ เห็นอนิจจสัญญาเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็หมายความว่าอย่างไร ก็คือ บุญที่สร้างวิบทวิหารการประเดียนเนี่ยไม่เท่าการเห็นอนิจจสัญญาเมื่อเห็นอนิจจสัญญาแล้วปล่อยวางเรื่องราวทั้งหลาย ไม่ติดในบุคคลสัตว์สิ่งของเพราะเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใจก็หยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดำเนินตามหนทางสายกลาง ผ่านดวงธรรมดวงศีล สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะผ่านไปถึงกายต่างๆ6ดวงกายไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย เมื่อเข้าถึงพระธรรมกายแล้วก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นนิจจังสุขขังอนัตตาเห็นสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาเห็นสิ่งใดมีความแก่ความเจ็บความตายเห็นสิ่งใดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายทั้งสองฝั่งนี้เพราะฉะนั้นการทำใจหยุดนิ่งเนี่ย ได้บุญมากกว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารการไปเรียนอย่างนี้ การพิจารณาความแปรผันของเบญจขันธ์ร่างกายว่าไม่เที่ยงยักยังแปรผันจึงได้บุญมากกว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยประการชนิด วันนี้เวลาหมดอีกแล้ว ก็ขอพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้ขอความสุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่พระธรรมทายาททุกรูปให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและเข้าสู่พระธรรมกายจงทั่วหน้ากันทุกรูปทุกองค์ทุกประการเทอญ